ก็เอานะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับในรายการ Mr. Black Dragon นะครับผม ก็วันนี้ก็ ไม่ได้เรียกวันนี้ดีวันนี้เพิ่งมีไลฟ์นี่วันนี้ก็วันที่วันนี้วันที่ 14 นะฮะ ใช่วันนี้วันที่ 14 เดือนเมษาก็ ไม่รู้จะได้ลงวันไหนนะฮะอันนี้ ก็เป็นคลิป เป็นของ SMP ของ D0 นะครับซึ่งผม ไปเป็นทีมงานเขานะฮะ ก็ ใช่นี่ก็เป็น เซิร์ฟที่เขาเล่นนะฮะผมจะไม่ทิ้งอะไรไว้ให้แล้วกันนะครับเป็นเซิร์ฟของทีมงานนะฮะ ก็เล่นมาเล่นตลอดก็จะพยายามมาเล่นตลอดอันนี้ก็เพิ่งเล่นไปนะฮะ เพิ่งเล่นไปเมื่อตอนบ่ายสองของไลฟ์ของ 4RC ของนานานะฮะ นั่นแหละฮะ ก็ นั่นแหละ ถามว่า ช่วงแรกที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้างก็หลายหลายอย่างเลยฮะก็จะ ให้ไปรับชมกันเลยนะฮะก็ไปดูกันเลย ไปนะฮะ ไปดูกันเดี๋ยวค่อยตามมาอีกที
ได้แล้วเหรอ
มาครับมาครับ เกม capture เกิดมาครับ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อีกสักเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
โอ้ย
ดีพี่แอพี่ดี
อุ้ยใครตี
พี่แอผมยัง
เอ้าไหนพี่บอกไม่สู้คน
ไม่เข้าไม่ได้เหรอ
แต่
ชื่อมึงมีอะไรบ้าง
RIPERZ
RIP นี่ไง
แค่ลุมเลย
ควาย ครับตอนเริ่มมาช่วงแรก ผมและทีมงานก็ ทดสอบเซิร์ฟกันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ตีกันตาย <laughs> นะฮะตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มไลฟ์ของนานาก็ ตอนแรกก็ นั่นแหละฮะมันนัวมากเลยฮะก็ตีกันเองจนตายหลายรอบเลยใช่หลายรอบ
เปิดย้อนหลัง
ไฮมินซังเฮ้ยไฮโคนะจังอะไรเนี่ยโคนะจัง
โคนะจังเหรอ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
อาริกาโต
ฮัลโหล
ฮัลโหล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 
ฮัลโหล
แปลว่าอะไรวะ
ฮัลโหล
ไม่รู้แปลว่า
ฮัลโหล
โอเควันนี้เรามาเล่น SMP D0 นะคะ
ไม่ใช่ของ D0 ครับคือแบบทุกคนขอมาไงผมไม่ได้อยากจะอะไรมากหรอก
พี่เอาชื่อเป็นอันนั้นไงก็เลย
เดี๋ยวนะไอโถอยู่ไหนวะ ไอโถมันอยู่ไหนวะ
ใครบ้างคะอยู่ใครบ้าง
สวัสดีทุกคนครับ
เดี๋ยวกลับมาก่อน
แนะนำตัวอยู่ใครบ้าง
วันนี้กับ D0 ครับตอนนี้ผมก็ไลฟ์อยู่นะคนดูตั้ง
ในเกมจอดำ
คน
รู้แล้ว
ใช่หรอใช่หรอ
ไม่ใช่อ่ะ
พี่เวอร์จังวะ
เฮ้ยไม่เวอร์
ต่อไปอยู่กับ
โอเคจอไม่ดำแล้ว
Red Xer
รู้แล้วเมื่อกี้มันร้อนหลด
ยังไม่ไลฟ์ที่เกียจแล้วนึง
อยู่กับ Red Xer
อยู่กับ Red Xer
Red Xer ใช่
คิวโซฮาร์
อ้าวโอเคใช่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 ละ
โอเคงั้นหนูพูดชื่อให้แล้วกันนะโอเค
โอเค
ก็
เดี๋ยวต้องฆ่าตัว
แล้วก็
แล้วก็
เฮ้ย แล้วก็ BeK_InE นะ BeK_InE แล้วก็โถแล้วก็เดลโอเคนะ
เออไม่บอก
โอเค
ไม่บอกชื่อช่องด้วยนะสุดยอดว่ะ
เออบอกชื่อช่องบอกชื่อช่องช่างมันเถอะโอเคค่ะมา
อันนี้เราจะ SMP กันนะ SMP ก็คือแบบเล่นเอาชีวิตรอดแบบ multiplayer ได้กับเพื่อนๆนะ
Survival Multiplayer นะครับ SMP
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคน
ดีครับ
ใช่สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดี
ช่วงแรกก็เป็นช่วงทักทายนะฮะ ก็แนะนำตัวว่าใครเป็นใครบ้าง ก็ในนั้นมีพี่นนท์ มีพี่นนท์มีนานาโฟอาซีพี่นนท์ก็คือนนท์ดิซิโลคิวคิวโซฮาร์ดเลดเลดเอ็กเซอร์แล้วก็มีเดลเดลทาร์เก็ตนะฮะ แล้วก็มีโถซากาลินแฟมิลี่นะฮะ ก็มีคนอื่นอีกแหละ เดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีนะ
ขุดใครขุดรูนี้ไว้วะ
ทันไหมทันครับ
ไข่คุดไข่คุดรูนี่
ไข่พูดรูนี่
โอเคครับ มาวันแรกก็ไม่ได้ทำอะไรก็มาดูละมาดูที่รอบๆนะฮะ ก็เจอ biome jungle นะฮะ jungle นะทุกคนก็ตื่นเต้นดูดีฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรเหมือนปกติก็ข้ามข้ามเลยนะฮะ
ไหนอยู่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 ไหน
พี่เลสอะอยู่ไหนเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่พิกัด0กับ200แล้วดี
เดวเหมือนจะไม่ได้ไลฟ์นะคะเดวไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมเดว
ไม่ไม่ไม่
กูอัดคลิปอยู่
แล้วมีคนถามพี่คิวอะไรไหมคะ
ใช่เหรอจริงป่ะเนี่ยดีใจ
ไม่จริงกูถามเองกูอยากรู้
โอ้เฮ้ยทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ
stealth ไหม
กดไลค์กันหน่อย
เออกดไลค์กดไลค์ทุกช่อง
อย่าอย่า
เฮ้ยโถโถมาดูดิโถโถมานี่
เปิดไมค์ในเกมเหรอ
นี่
ว่าจะลงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอันนั้น
แต่ว่าพี่ดีขี้เกียจครับพี่ดีเขาไม่ลงให้
ดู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 
เราไม่
ต้องรอดู
กี่คนอะ
ข้างหน้าเผื่อจะลง
เอ๊ะนานล
เอาไม่เห็นได้เลยอะ
เดี๋ยวค่อยลงอีกทีก็ได้มั้ง
ทำไมกูจะตายน่ะ
อืมก็รอดูก่อน
แล้วเราจะทำตัวฟาร์มมาสองอันทำไมเนี่ย
ที่ทำอะไรผิดเปล่า
ทำไมไม่ได้วะแป๊บนึงจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ตกอีกแล้วไม่ต้องปิดฝนแล้วนะถ้าเรายิ่งปิดฝน
เห็นดาบไม้นี่ปะ
โดเนทกันได้นะคะทุกคน
ดูดูนาดิมึงดูแต่ละคนอ่ะ
มาทำไง
โทษโทษโทษ
ไม่ได้ตีนะไม่ได้ตีนะ
ไม่ไม่เอาโยนโยนมาก่อน
เลนเลนไม่เอาเลือดเลยหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
นาขึ้นมา
โถช่างมัน
save ก่อน
จะตาย
โอเคโอเค
ไอเลสเอานี่ไปไอเลส
save save save
ช่วงนี้ก็ผมก็ลงมาขุดเหมืองมาขุดเหล็กอะไรนิดหน่อยฮะ ก็ทุกคนก็เฮฮากันดีฮะ ก็เป็นอยู่กันแบบเหมือนครอบครัวอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมมาสมัครกันได้นะฮะมันนั่นแหละฮะมันก็ดีมันก็ไม่ได้แย่อะไรมันไม่ได้บอกไม่ได้แย่เว้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็ดีมันดีฮะ มันดีมาก ใช่ ก็ใจดีใจดีกันมากเลยฮะ ผมมาอยู่ก็โอเค ก็ไปดูช็อตต่อไปเลยดีกว่า ส่วนตรงนี้ผมก็กลับขึ้นมาข้างบนฮะ ก็มา craft ของมาเผาของมาเผาเหล็กนะฮะ ก็ทำท่าเหมือนจะเตรียมออกเดินทางก็ใช่ครับ แล้วก็เจอโถด้วย นั่นแหละฮะ ก็เผาเหล็กรอไปยาวๆเลยฮะ แล้วก็เหมือนจะไปฆ่าสัตว์มาทำอาหารและพวกนี้ด้วยนะฮะ ก็หลายตัวเลยอะ แล้วผมก็ขึ้นทางเหนือ น่าจะทางเหนือมั้ง หรือไม่รู้ทิศเหมือนกันนะ ก็ ไปดูต่อกันเลย โอเคครับ ระหว่างที่ผมเดินทางมาเรื่อยๆ ผมก็ ฆ่าหมูฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรก็นู่นนี่นั่น แล้วก็ เพื่อเอาอาหาร แล้วก็ไปทางเหนือ แล้วก็เจอซาวาน่าครับ ก็เป็นทำเลที่ดี แล้วก็ใช่เจอหมู่บ้านด้วย โคตรดีอะ เจอหมู่บ้านคนแรกของเซิร์ฟ ให้ตายเถอะ ดีมากๆเลยฮะ ก็ ไปชาติต่อไปเลยดีกว่า
แต่แถวนี้มันหายไปไหนวะ
เจอแล้วเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
โอ้โอเคแต่เราไม่มี
สวัสดีครับสวัสดีคุณจัมมี่นะคะสวัสดีค่ะนี่ต้อนรับคุณจำมี่
เฮ้ยใครวางน้ำ
อู้
เฮ้ยผมเจอน้ำ
ใต้ใต้
น่าจะนอนกลางวันเลยเหรอ
เอ้ยมีท็อตป่ะเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่มี
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงมืด
ลงเหมืองไม่มีท็อตเลย
เฮ้ยกูไม่เห็นอะไรเลย
ก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนะก็ คนอื่นเขาไปขุดเหมือง ผมมาฟาร์มหมู่บ้าน บ้า ผมไปจนภัยคนเดียวเหรอ บ้าไปแล้ว ก็ ไม่ก็วุ่นวายมากๆนะฮะ ก็ ใช่ผมฟาร์มไปเยอะมากขุดแตงโมอะไรนู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ใช่ครับ แล้วผมก็เจอแมวสุดน่ารักตัวหนึ่งนะฮะ แม่งโคตรน่ารักมาก น่ารักชิน่ารักแบบน่ารักเกิน ใส่ texture pack ที่มันทำให้กลายเป็นคนที่โคตรน่ารักเลย แมวหัวชมพูอะฮะ สุดยอดมากเลย จากนั้นผมก็หลังจากได้แมวนะ หลังจากได้แมวก็ได้ทำการพยายาม หาทางกลับ ไม่ได้หาทางกลับหรอกรู้พิกัด ก็คือกลับไปทางเดิมนะฮะ ก็ตรงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เจอ อะไรวะ portal ruin portal ruin ซาก Nether portal นะฮะ แล้วก็ loot ของไปแล้วก็กลับบ้านนะ ไม่เรียกบ้านหรอก มันแค่ที่พักแรมชั่วคราวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ไปดูช็อตต่อไปเลยดีกว่านะฮะ แมวมันสีอะไรวะ
แมวมันสีน้ำเงิน
สีส้ม
แมวสีน้ำเงินเหรอ
สีส้มเหรอ
วินานาพาไปพี่หาศพหน่อยดิ
อุ้ยอันนั้น
อานานานาแมวสีส้ม
298
แมวสีส้มเหรอ
ใช่
ปีเก้า
กาฟิล
ปีเก้า
พี่ไม่ขุด lapis lazuli
กาฟิล
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาของก่อน
แมวสีส้มทำไมแมวส้มต้องชื่อกาฟิล
ใช่ครับ ช็อตนี้ก็พยายามที่จะ ตั้งชื่อแมว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตั้งนะฮะ ก็ตั้งชื่อ Orange 9 9ก็แมวของนานานะ ก็นั่นแหละฮะ ก็สุดท้ายก็ไม่ได้ตั้งชื่อก็นะฮะ ก็จบไปกับช็อตนี้นะฮะ ไป ต่อมาผมก็ได้ลงไปในถ้ำนะฮะ ก็ ลงไปก็เจอพี่เลสสุดหล่อของเรานะฮะไอ้เหี้ยอวยเขาหน่อยนะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวงอนนะ นั่นแหละฮะ ก็ไปเจอพี่เลส จากนั้นก็ลงไปสู้กับ creeper โคตรเยอะเลยฮะ แล้วก็จากนั้นก็ ตายฮะ ตายคู่เลย <laughs> อย่างแย่เลยตอนนั้นน่ะ ก็ลงไปเก็บของอะไรพวกนี้ก็แล้วก็ลงไปต่อ
พี่ติดถ้ำสวยๆอ่ะ
พี่ผมลงมาข้างล่างแล้วพี่
ต้องลงมาข้างล่างเจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ติดเลย5 นาทีนะพี่
ติดขุดช้า5 นาที
ติดยังไงอ่ะ
ฮะเจอแล้วเหรอพี่ ก็แล้วก็ลงไปเก็บของอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็เจอนานา แล้วก็ได้พยายามจะเอาของของเดลคืนนะฮะ ก็ให้เดลลงมาด้วยแหละ นั่นแหละฮะ ก็ไม่ ช็อตนี้ก็ตามนั้นฮะ จากนั้นพวกเราก็ได้ พยายามตามรอยพี่นนท์นะฮะ ก็ได้เข้าไปในถ้ำใต้น้ำแล้วก็ตายกันหมดเลยฮะ <laughs> ตายกันหมดเหลือแค่เดลคนเดียวที่รอดนะฮะ แล้วก็พวกเราก็พยายามช่วยกัน ช่วยกันเอาของคืนก็ตอนนั้นผมก็ครับ ประตูไว้เยอะมากครับ แล้วก็ลงไปแล้วก็ได้ของคืนแล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปเจอ แมนชั่นใต้น้ำนะฮะ เป็น Data Pack ที่ลงไว้นะฮะ ก็ไม่ได้เข้าไปก็ แล้วก็ขับเรือไปเจอ Ocean Monument นะฮะ จากนั้นก็พยายามกลับบ้าน ใช่ แล้วก็นั่นแหละฮะ ผมกับนานาก็นั่งเรือด้วยกัน แล้วก็ กลับบ้าน แล้วก็ผมก็ได้ถามนานาว่าอยากได้แมวไหม นานาก็บอกว่าอยากได้ ก็เลย พากัน ไปหาแมวนะฮะ
หัวใจแห่งท้องทะเลทำอะไรได้
โถ
ฮะ WC
เก็บ
อันนั้นไงหายใจได้อะหายใจได้อะ
He of the Sart
เยอะ
แย่ว่ะ
โห
นอน นานาตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยทุกคนทำไมล่ะหน่อย
น้องน่ารักจัง
มึงจะวิ่งทำไมวะ
เหมือนพี่ก้าวเลยถ้ามีอีกตัวนึงบอกด้วยนะแมวส้มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเอา
ไอจะไปหมู่บ้านไหมล่ะ
ไปดิได้
หาแมวที่หมู่บ้านที่ผมเคยไปแล้วก็ไปเจอหมู่บ้าน แล้วก็พลัดหลงนิดหน่อยแล้วก็ผมก็บอกว่าอยู่ซาวาน่าก็บอกพิกัดไป แล้วก็ได้เจอหมู่บ้านแต่ไม่ใช่หมู่บ้านเดิมอยู่หมู่บ้านใหม่ก็คล้ายๆเดิมนะฮะ จากนั้นก็ได้แมวมาตัวหนึ่งแล้วก็เดินกลับบ้าน ก็ได้แมวมาอีก2ตัวก็คือของผมตัวหนึ่งแล้วก็ของนานาสีขาวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ ตัวแรกของนานาชื่อพี่ก้าวนะฮะเป็นแมวของนานาในชีวิตจริงก็ไม่มีรูปให้นะก็นั่นแหละฮะ นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเห็นในไลฟ์บอกว่าจะชื่อปุยฝ้ายมั้งนะฮะ ก็ดีก็จากนั้นพวกเราสองคนก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยใช่ปลอดภัยก็เสี่ยงตายเลยแหละ
ผมสร้างบ้านอยู่บ้านต้นไม้
โอ้ยโอ้
ไปกินแมวตายไหม
ไม่ตายไม่ตายเกือบตายเกือบโดนเกือบโดน
ตายวะ
ห่วงแมวมากกว่าอีก
ไม่ใช่
เออห่วงแมวมากกว่าตัวอีก
แมวดิห่วงแมวดิก็จะจับได้อ่ะ
เกือบตายเกือบแมวเกือบตายแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยอย่างสุขสวัสดิภาพก็นั่นแหละฮะก็ไปให้ดูช็อตต่อไปเลยดีกว่า
ไม่เขาบอก are you okay ป่ะ
ยาอูยายายาอูยายาอูโยเค
ไอเดวพี่นนท์ไปไหนวะเอาเดวอยู่นั่นเอาไม่ใช่เดวด้วยไปกิน
อยู่บนต้นไม้
โอเคก็จากหลังจากที่พวกเราสองคนได้กลับบ้านมานะฮะเราก็ตามเดวไปทำบ้านต้นไม้ก็เราก็ทำบ้านใน jungle นะฮะถึงมันจะยากแต่ก็พยายามอยู่นะฮะก็ทำบ้านไปได้นิดนึงแล้วก็ปิดไลฟ์นะฮะก็จบคลิปเพียงเท่านั้นนะฮะก็ไม่ได้เล่นต่อนิดหน่อยแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะฮะ
เลย
โอเคเจอกันไลฟ์หน้านะคะคุณนิโตะโอเคก็ไลฟ์นี้ bye ทุกคน
bye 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 bye
ขอบคุณครับทุกมิตร
กันไลฟ์หน้านะคะไม่รู้วันไหนเจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์ไอ้ไลฟ์เจอกันไลฟ์หน้านะคะ
bye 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 bye
bye bye bye
bye
bye
bye คุณทิโตะค่ะมาช้าไปนิดนึงผมเล็งไว้แล้วไงล่ะว้าว
ไม่ใช่มาช้ามานิดนึงครับมาช้าโคตรเลย
คุณทิโตะมาช้า
ไม่มาก็ไม่มา
บ๊ายบายเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกัน
มาก็เหมือนไม่มา
ไลฟ์ไม่ถูกวันมันหลายรอบแล้วค่ะโอเคบ๊ายบาย
บาย
เพราะว่าบิดนะชอบบิดเงิน
โอเคก็นั่นคงจะเป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้แล้วฮะก็ <laughs> ระเบิดอีกแล้วเหรอระเบิดอีกแล้วเหรอฟ้าแย่งยิงโอเคก็นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปSMP ของ 12 วันแรกนะฮะก็อันนี้ก็มันเซิร์ฟมันเปิดเรื่อยๆก็มันก็มาเล่นเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็ตอนวันที่ 35 แล้วฮะ <laughs> นู่นก็น่าจะเป็นคนที่กำลังสร้างบ้านหรือเปล่านะดูแป๊บนึงเห็นไหมเขาน่าจะสร้างบ้านอยู่แหละจากสภาพไปทักทายหน่อยดีกว่าไปทักทายหน่อยไปทักทายหน่อยทักทายเย่วืบวืบวืบโอเค <laughs> ตอนนี้พี่นนท์เขาก็น่าจะไปอัดคลิปกับพี่วินคาซึโอนะฮะนี่ไข่เนี่ยไข่วะไข่อ้อคิวพี่คิวคิวโซฮานั่นเองนะฮะก็น่าแต่พูดมาในเกมไม่ได้ก็แซดนิดนึงก็เขามาเริ่มทำกันแล้วนะฮะอันนั้นก็น่าจะเป็นบ้านของพี่นนท์หรือเปล่านะฮะเราก็จะไม่ไปเข้าไปในบ้านเขานะฮะอันนี้ก็ต้นไผ่ อะไรวะ อะไรวะ ฮะ ไอที่พูดในเกมคืออะไรอะ พูดในเกมอะไร คืออะไร คืออะไรฟะ คือ ยังไงวะ อ๋อ เป็นมอดครับผม ชื่อ voice chat อะไรเนี่ยโยนมาโอเคก็ปิดคลิปไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ในช่อง Mr. Black Hat Dragon นะฮะหรือ Black Hat Dragon ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปช่องคนอื่นนะฮะถึงช่องผมจะเป็นช่องเล็กแต่ก็พยายามตอนนี้ก็พยายามจะทำมาเรื่อยๆนะฮะ <laughs> อาจจะเป็นเดือน2เดือนคลิปหนึ่งอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็นะอันของแบบนี้ก็น่าจะมีทุกเดือนนะฮะ ก็บ้านทุกคนก็ไปไกลแล้วนี่ก็น่าจะเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะก็ช่างมันเถอะ ไปก็ปิดคลิปกันเลยดีกว่า ไป อันหนึ่งพิมพ์กัน นี่ มาดูดิเขาจะตอบโต้อะไรไหม หืม What ก็นั่นแหละฮะก็ไปปิดคลิปเลยดีกว่าเขาไม่ได้พูดอะไรกับเราโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นะฮะสวัสดีครับ บาย